สวัสดีครับ พบกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มครับ วันนี้ก็ จะมาถอนขนหนูนะครับ ในการทำหนูเนื้อ นะครับ ว่าวิธีในการทำนะครับวันนี้ก็เตรียมหนูนะครับ2ตัว ลูกค้าสั่งมา1กิโลครับขอ1กิโลวันนี้ก็จะอันนี้ก็จะชั่งให้ดูนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้ทำนะครับว่ากี่โล อันนี้ก็จะเป็น1กิโลกับอีก4ขีดนะครับเราจะมาดูว่า เราทำเสร็จแล้วมันจะเหลือกี่โลครับถอนขนแล้วผ่าท้องแล้วชำแหละแล้วแต่เคสนี้ของผมนี่ ตัดหัวทิ้งครับเพราะว่าลูกค้าไม่เอาครับ เราก็จะตามนะครับให้อันนี้ก็เกียมเขียง นะครับ เกียมเขียงที่จะชำแหละหนูครับอันนี้จะเป็นขี้ผึ้งนะครับนี้ต้มขี้ผึ้ง นะครับอันนี้ก็จะมันจะมาแบบเป็นก้อนๆนะครับเนาะขี้ผึ้ง จะมาแบบก้อนๆอันนี้ผมก็จะต้มให้ละลายก่อนนะครับให้ละลายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับวิธีในการทำให้ดูนะครับว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ แต่ มันก็มีหลายขั้นตอนนะครับช่วงนี้ก็จับหนูมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จุ่มลงไปเลยนะครับโอ้จุ่มลงไปแล้วนะครับ ก็เอาให้ทั่วตัวนะครับเอาให้ทั่วตัวนะครับ ก็จุ่มลงไปก็ ยกมาจากเตาก็สามารถจุ่มได้เลยไหมได้นะครับหรือจะรอให้ขี้ผึ้ง ไม่ร้อนจัดก็ได้ครับแต่ผมก็ ยกมาจากเตาผมก็จุ่มเลยนะครับ จุ่มแล้วเราก็รอให้มันหยดให้สะเด็ดนะครับเพื่อไม่ให้มันติดไปจากตัวหนูเยอะนะครับแล้วเราก็เตรียมถังนะครับที่ใส่น้ำไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะเอาตัวที่เราจุ่มเสร็จเนี่ย ไปใส่ใน น้ำนะครับเพื่อให้มันเย็นให้มันเซตตัวให้มันแข็ง นะครับ ให้มันแข็งนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวนึงครับ หนูรุ่นนี้ก็อายุประมาณ 5-6 เดือนนะครับ 5-6 เดือนนะครับ นี่ครับอันนั้นก็จุ่มลงไปแล้วครับจุ่มในน้ำนะครับอันนี้ก็จุ่มใหม่นะครับ ก็คือว่าทำหนูแค่2ตัวครับคือมันก็เล็กไปหน่อยเนาะ ที่จุ่มมันเล็กไปหน่อยเพราะว่าทำหนูแค่2ตัวเองนะครับเนาะถ้าทำเยอะๆก็ใส่ หม้อใหญ่ๆหน่อยก็ดีครับ ตอนนี้ผมก็จุ่มเหมือนลำบากนิดนึง <laughs> ผมไม่ค่อยทั่วตัวนะครับ ก็อันที่ เอาผมจุ่มน้ำไปแล้วเนี่ยปล่อยให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็งนะครับให้มันแข็งเลยนะครับแต่ก่อนผมเคยทำลองจุ่มไปสักแป๊บนึงแล้วก็ลองถอนขนนะครับปรากฏว่ามันยังไม่เกาะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอนะครับสักพักหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับสักพักหนึ่ง นะครับ ให้มัน เซตตัวให้ดีนะครับ เซตตัวนะครับก็ จุ่มน้ำแช่นะครับ ก็วันนี้เขาสั่ง1กิโลนะครับกับลูกค้า เลี้ยงหนูแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับผมจะแนะนำนะครับสมาชิกที่เลี้ยงหนูทุกท่านนะครับ ลองทำการตลาดอยู่ที่บ้านท่านก่อนนะครับโปรโมทติดป้ายก็ได้นะครับติดป้ายนะครับว่ามีหนูเนื้อขาย นะครับลองดูซิว่าจะมีคนมาซื้อหรือมาอะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ทำตลาดนานเหมือนกันนะครับตก3ปีแล้วนะครับก็พอมีคนรู้จักก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆนะครับแต่มันไม่ได้ขายแบบ ทีเดียวนะครับขายไปเลยอะไรเงี้ยฮะ อันนี้ก็ตัวที่2จุ่มลงไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะมาลองดูกันว่า หนูนะครับ1กิโลกับอีก4ขีดเนี่ย ทำมาเสร็จแล้วจะเหลือเท่าไหร่อันนี้ครับจะเป็นวิธีในการแกะแล้ว นะครับวิธีในการลอกนะครับอันนี้จะเป็นพี่มารับพ่อแม่พันธุ์ครับวันนี้พอดี นะครับอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่พี่เขามารับพ่อแม่พันธุ์ครั้งที่2ละ นะครับวันนี้ก็จะมา แกะให้ดูนะครับพอดีพี่มาก็ สอนวิธีการทำนะครับก็ได้เห็นกับตาเลยว่าการทำหนูเนื้อทำแบบไหนนะครับ นี่ครับก็ขาวเลยใช่ไหมครับนี่ขาวเลยนะครับขนอ่อนหรือขนอะไรนี่ หลุดออกหมดเลยครับมันง่ายนะครับไอ้ทำแบบนี้มันก็มีหลายวิธีนะครับหรือจะต้มน้ำร้อนก็ได้นะครับถ้าเราไม่ลงทุนซื้อขี้ผึ้งนะครับเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันก็จะไม่มีต้นทุนอะไรก็จะมีแค่ค่าแก๊สหรือค่า ถ่านนะครับที่เราก่อนั่นเองนะครับก็ อันนี้จะมีต้นทุนหน่อยนะครับเนาะจะมีต้นทุนแต่มันก็ง่ายมันสะดวกมันไวเลยนะครับ แต่ถ้าต้มน้ำก็ถอนขนนะครับมันก็อาจจะ ช้ากว่านี้นิดนึงหรือว่ามันอาจจะ แต่มันก็ขาวเหมือนกันนะครับ ขาวเหมือนกัน นะครับ ขาวเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็มาจุ่ม น้ำเย็นอีกทีแล้วก็ถอนขนนะครับมันก็มีหลายวิธีนะครับ ในการทำหนูนะครับ นี่นะครับ นี่ถอนแล้วเห็นไหมครับ ขาวเลยทีเดียวนะครับ วันนี้แฟนผมก็มาช่วยนะครับทำหนูเนื้อนะครับ ก็ สาธิตให้ดูนะครับว่า มันขาวขนาดไหนนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับการทำหนูนะครับอันนี้ก็คือผมไม่ได้ถ่ายชำแหละนะครับอันนี้คือแบบทำชำแหละแล้วนะครับเขาไม่เอาหัวเนาะ เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับมันก็น้ำหนักก็หายไปนิดหน่อยแต่เราก็ต้องดูว่าตามพื้นที่ขายกิโลกรัมไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเอาหนังไว้เนี่ย มันจะไม่หายไปเยอะนะครับเนาะ จะไม่หายไปเยอะแล้วมันจะได้เนื้อเต็มๆนะครับเวลารับประทานเนี่ยกินเต็มปากเต็มคำนะครับแล้วก็มาดูกันว่า เหลือ กี่ขีดนะครับ ปรากฏว่า1โลพอดีครับ1โลพอดีนะครับ2ตัวนี้ตัวละ7ขีดนะครับ ชั่งก็โล4อันนี้1กิโลพอดีนะครับก็หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับคลิปนี้ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ